สวัสดีครับผมสภ.บางแก้วครับ อ่าจริงๆแล้วผมก็ จริงๆแล้วผมก็ไม่อยากลงไลฟ์นะฮะผมก็ไม่อยากลงไลฟ์นะ แต่ในเมื่อเจ้าหน้าที่ท่านพูดไม่รู้เรื่องก็ขอนิดนึงนะครับ ในเมื่อเจ้าหน้าที่พูดไม่รู้เรื่องก็ขอนิดนึงนะครับแชร์ไปฮะ อันนี้จุดตรวจหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรของสภ.บางแก้วนะครับ ผมให้ดู อันนู้นคือสเกลหน้านะฮะ อันนู้นคือหัวโค้งมาถนนบางแก้วเลียบมอเตอร์เวย์นะครับ ผมให้ดู เป็นจุดตรวจท่านบอกว่าเป็นจุดตรวจไอ้จุดสกัดนะครับ จริงๆแล้วผมไม่อยากไลฟ์นะจริงๆแล้วผมไม่อยากไลฟ์นะครับ จริงๆแล้วผมไม่อยากไลฟ์หรอกนะครับ แต่ในเมื่อคำพูดคำจาของเจ้าหน้าที่มันอ่ามันไม่เป็นมิตรกับประชาชนนะครับ อ่ะแคปหน้าจอให้ผมหน่อย เอาทุกคนเลยนะครับทุกคนเลย ในเมื่อผมลงมาคุยดีๆการพูดจา กับผมถ้าท่านคุยดีๆมันก็ไม่มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นนะครับ เราก็เป็นมิตรกันนะฮะ เราก็เป็นมิตรกันผมไม่ได้อยากประหัตประหารหรือว่าอยากจะเป็นศัตรูกับเจ้าหน้าที่ ที่ผมลงมาผมมีความประสงค์ที่จะสอบถามนะครับผมไม่ได้มีความประสงค์ที่จะขี่มาตรวจท่านหรือว่ามาหาด่านท่าน ผมแค่ขี่รถผ่านมานะครับ และผมไม่คิดว่าคำพูดคำจาของเจ้าหน้าที่จะ อะไรขนาดนั้น ท่านอะไรจะ ยิ่งใหญ่อะไรขนาดนั้นผมไม่เข้าใจนะ ผมให้ดูระเบียบการตั้งจุดตรวจจุดสกัดนะครับ ผมจะไม่พูดซ้ำนะฮะ ผมจะไม่พูดระเบียบการตั้งจุดตรวจจุดสกัดซ้ำนะครับ อันนี้เป็นของสภ.บางแก้วนะฮะบางแก้ว ผมไม่ได้ตั้งใจที่จะมาดูไม่ตั้งใจที่จะมาตรวจนะครับ แต่การที่ท่านมาตั้งมันถูกต้องตามระเบียบหรือไม่นะครับ ผมไม่อยากพูดซ้ำว่าระเบียบการตั้งจุดสกัดคืออะไรนะครับ ฝากถึงผู้กำกับสภ.บางแก้วด้วยนะครับผมรู้ว่าท่าน ให้ลูกน้องมาปฏิบัตินะครับเพราะว่าผมได้เดินเรื่องดำเนินการไปหาสภ.ท่านแล้วนะครับ ผมก็ไม่รู้อ่ะผมให้ดูเนี่ยฮะ ถนนเลียบมอเตอร์เวย์นะครับถนนเลียบมอเตอร์เวย์นะครับ นู่นนู่นคือจุดสกัดอ่านู่นคือสเกลหน้านะครับที่ยืนดักอยู่นู่นนะฮะ อันนั้นสเกลหน้าเป็นคนวอบอกว่าใครอะไรยังไงนะครับ แล้วก็มา เนี่ยฮะ ไม่ได้ขัดขวางไม่ได้กีดขวางนะครับ ผมให้ดูการปฏิบัติหน้าที่ ของสภ.บางแก้วครับสภ.บางแก้วนะครับ ผมไม่รู้ว่า ผู้กำกับสภ.บางแก้วมีคำสั่งจริงหรือไม่นะครับ เพราะว่าร้อยตรีท่านหนึ่งท่านบอกว่ามีปัญหาอะไรให้ทำหนังสือไปแจ้งผู้กำกับท่านได้เลย นะฮะ ท่านร้อยตรีร้อยตรีไอ้พันตรีนะครับ ท่านพันตรีท่านบอกว่ามีปัญหาอะไรทำหนังสือไปหาท่านผู้กำกับท่านได้เลย ผมไม่ทำหรอกครับ ผมให้ดูเฉยๆนะครับผมไม่ทำหรอก ผมให้ดูการปฏิบัติหน้าที่เฉยๆ ไม่ทราบว่ามีการตรวจเยี่ยวหรือไม่นะฮะ ไม่ทราบว่ามีการตรวจฉี่ตรวจเยี่ยวหรือไม่นะครับ อาเจอประจำเหรอโอ้แสดงว่าตั้งบ่อย แสดงว่าตั้งบ่อยจุดนี้แสดงว่าตั้งบ่อยนะฮะ ก็ดูการจราจรน่าจะมาเกือบทั้งโรงพักนะฮะปราบปรามสายปราบปรามน่าจะมาเกือบทั้งโรงพักนะครับ ป้ายป้ายผู้ควบคุมด่านเห็นไหมครับ มีใครเห็นป้ายผู้ควบคุมด่านไหมเดี๋ยวผมซูมให้ดู เออผมไม่ได้ตั้งใจมานะผมไม่ได้เอาขากล้องมาขอโทษด้วยนะครับ เนี่ยฮะป้ายอยู่ตรงเนี้ยกระจ้อยร้อยเนี่ยนะฮะ เป็นจุดตรวจ เยอะมากเจ้าหน้าที่ปราบปรามเยอะมากนะครับสายปราบปรามนะ ก็อ่ะ อันนี้รถเจ้าหน้าที่ รถเจ้าหน้าที่ซองบุหรี่เหน็บหน้ารถเลย รถเจ้าหน้าที่นะ ซองบุหรี่เหน็บหน้ารถเลย คือที่แรกอะผมไม่ได้ตั้งใจที่จะอ่าผมไม่ได้ตั้งใจที่จะ ลงถ่ายนะครับผมไม่มีความประสงค์ที่จะลงถ่ายเพราะว่าผมมาทำธุระที่ โลตัสบางแก้วนะครับผมมาทำธุระเฉยๆนะ แต่ท่านก็ใช้วาจาที่ไม่สุภาพกับผมแล้วกันผมบอกว่าใช้วาจาที่ไม่สุภาพกับผมแล้วกันนะครับ ทั้งๆที่ผมก็บอกแล้วว่าผมไม่อยากไลฟ์สดนะท่าน ผมแค่มาดูว่าเอ่อ การปฏิบัติหน้าที่มันเป็นยังไงนะครับการตั้งจุดตรวจจุดสกัดมันเป็นยังไงนะครับ แคปหน้าจอให้ผมด้วยครับ ครับผม
เสร็จแล้วรบกวนเอารถออกจากพื้นที่ปฏิบัติงานผมด้วยนะครับ
ได้ครับ
เดี๋ยวมีใครมาตรงอะไรเดี๋ยววุ่นวายอีกนะ
ได้ได้ได้ครับผมได้ครับได้ได้
นะเดี๋ยวผมรบกวนนิดนึงนะครับ
ครับ ร้อยตำรวจเอกอุเทนศิริ
นะครับเชิญเชิญพี่นะครับเอารถไปก่อนพี่ไปไปครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงผมเลื่อนรถออกจากที่ปฏิบัติหน้าที่ก่อน
เอาเอารถออกไปก่อนพี่นะครับเดี๋ยวผมจะได้ทำงานกัน
นะ ผมเลื่อนรถออกจากปฏิบัติหน้าที่ก่อน
ไปไปไป
เดี๋ยวอ่าผมจะไลฟ์สดให้ดูก่อนเดี๋ยวผมไลฟ์ออกอ่าออกจากด่านก่อนนะ มันเป็นเขตพื้นที่ปฏิบัติหน้าที่เขานะครับ
ไปไปไปพี่เชิญครับผมครับ
เดี๋ยวจะหาว่าผมขับรถจับมือถืออีกเดี๋ยวผมขอวางมือถือแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมไปจอดข้างหน้าเดี๋ยวผมกลับมาไลฟ์ใหม่แป๊บนึงแป๊บนึงขออนุญาตนะผมขอยัดโทรศัพท์แป๊บนึงเดี๋ยวกลับมาไลฟ์ใหม่ ขอโทษขอโทษ เวียนหัวแป๊บนึงนะเวียนหัวแป๊บนึงขอโทษขอโทษนะครับขอโทษ น่าจะมีการเวียนหัวกันแป๊บนึงนะครับ ก็ ไม่ได้กีดขวางแล้วนะผมมารถเข้ามาจอดข้างในแล้วนะเนี่ยนะ อันนี้เป็นโรงเรียนสอนสอนขับขับรถผมมารถมาจอดข้างในนะครับผมไม่ได้มากีดขวางแล้วนะ อ่าผมจะดูว่ามีการตรวจฉี่หรือไม่นะครับ ผมจะดูว่าเจ้าหน้าที่มีการตรวจฉี่หรือไม่ ไม่ได้กีดขวางนะฮะเราไม่ได้กีดขวางอะไรทั้งสิ้น เพราะว่าการที่ผมลงมาถามนะครับผมถามด้วยความสุภาพนะผมถามว่าท่านครับนี่คือจุดอะไรนะครับผมถามว่าครับท่านครับนี่คือจุดอะไร อ่าแล้ว แล้วท่านมาตั้งนี่ คืออะไรยังไงท่านตอบว่ามีเรื่องสงสัยท่านใช้น้ำเสียงตะคอกใส่ผมเลยนะ น้ำเสียงตะคอกใส่ผมเลยว่าอยากรู้แต่มือถือไปทำอะไรอยากรู้เลยโอ้โห คือคำพูดคำจาเจ้าหน้าที่ผมว่าไม่ใช่นะครับ ท่านเป็นถึงพันตรีนะครับ ท่านไม่ถึงพันตรีแต่ท่านใช้คำพูดคำจากับประชาชน ผมว่ามันไม่ใช่นะผมว่ามันไม่ใช่นะครับ เออผมว่าน่าจะมีการตรวจเยี่ยวด้วยนะผมว่าน่าจะมีการตรวจเยี่ยวด้วยเพราะว่าเมื่อตอนผมมาเมื่อกี้นะฮะ ผมมาเมื่อกี้เนี่ยตรงนี้เลยนะครับ เนี่ยตรงเนี้ย ท่านให้คนเข้ามายืนทำอะไรไม่รู้ นะแต่พอเห็นผมแล้วก็คนหายหมดเลยผมไม่รู้คืออะไรนะครับ ผมไม่รู้ว่าคืออะไร อ่าอันนี้ก็เป็นรถเช่านะ รถเช่าครับ ดูแล้วก็แชร์ไปฮะดูแล้วก็แชร์ไป หลักฐานนะครับ หลักฐานนะครับ ผมให้ดูการปฏิบัติหน้าที่แล้วกันนะครับ มาดูว่าท่านปฏิบัติหน้าที่กันถูกต้องไหมนะครับ ว่าหมวกทองฮะหมวกทองทั้งชุดเลยนะครับหมวกทองทั้งชุดเลย ถนนก็มีเลนเดียวฮะถนนมีเลนเดียวแต่ท่านก็มากั้นนะครับกั้นแล้วก็เรียกรถเข้าตรวจ ก็ให้ดูบรรยากาศนะครับ สวัสดีทุกคนนะสวัสดีทุกคนที่เข้ามานะครับสวัสดีครับ อ่าคือ ไม่เรียกว่ากลางครับเรียกว่าใช้คำพูดไม่สุภาพนะครับ ใช้คำพูดไม่สุภาพนะฮะไม่ได้เรียกว่ากลางนะครับ เพราะว่าการถ้าการที่ท่านเป็นเจ้าหน้าที่การที่ท่านจะสื่อสารกับประชาชนนะครับ ท่านน่าจะ ท่านน่าจะมีคำพูดที่มัน ฟังแล้ว ประชาชนชื่นใจนะ ฟังแล้วไม่ไม่ได้คิดว่าเออเจ้าหน้าที่เป็นศัตรูนะครับ ท่านน่าจะมีเอ่อ ยังไงล่ะวุฒิภาวะมากพอนะครับในการที่จะสื่อสารกับประชาชนนะ ไม่ใช่ว่าท่านเป็นเจ้าหน้าที่ท่านแล้วจะมาบอกว่าเออท่านมีอำนาจตะคอกใส่ใครก็ได้ไม่ใช่นะครับ นี่นะฮะหลักฐานสภ.บางแก้วหนึ่งเก้าหนึ่งนะครับ ตรงนี้ผมไม่ทราบได้มันคืออะไรนะเดี๋ยวผมจะรอดูว่าจะมีการตรวจไหมนะครับ ดูทำเลนะฮะ ผมมาเมื่อกี้มีประชาชนยืนอยู่ตรงนี้นะครับแต่ผมไม่รู้ว่าคืออะไรนะ ผมไม่ได้เข้าไปกีดขวางนะฮะ ให้ดูบรรยากาศกันเฉยๆนะครับ ก็ถ้าเออ ถ้าเป็นถึงเป็นถึงพันตรีนะฮะเป็นถึงพันตรีนะ ท่านน่าจะมีเอ่อวุฒิภาวะนะครับ หรือว่ามีเอ่อ คำพูดคำจาที่มันไพเราะเสนาะหูมากกว่านี้นะครับ ไม่น่าที่จะใช้คำพูดคำจาข่มขู่อะไรขนาดนั้นนะ เพราะว่าเราประชาชนเราก็ไม่ใช่ขี้ข้าท่านนะครับเราไม่ใช่ขี้ข้าท่านนะ ท่านจะมาตะคอกใส่คนนู้นคนนี้มันก็มันก็ใช่เรื่องอะนะใช่ไหมครับ ก็ใช่เรื่อง คือเราไม่ได้ขัดขวางฮะ ท่านตั้งจุดตรวจผมตั้งกล้องจบกันนะฮะ ท่านตั้งจุดตรวจผมตั้งกล้องนะฮะอยากทำอะไรทำไปเลยนะครับ ก็จุดตรวจจุดสกัดก็เห็นแล้วนะฮะป้ายเมื่อกี้น่าจะเห็นนะป้ายกระจายร้อยกระดาษ เอ สี่ ป้ายกระดาษ เอ สี่ ตั้งเทเลอร์อยู่นะครับสภ.บางแก้วนะครับเราไม่ได้ ใส่ใส่ร้ายหรือว่ากล่าวหานะครับไม่ได้ใส่ร้ายหรือกล่าวหา อ่ารอดูซิเขาเขาจะเรียกใครมาตรวจฉี่หรือตรวจเยี่ยวไหมรอดูนะรอดูรอดูรอดู รอดูนะฮะ อ่าดูนะฮะดูดูดู การตรวจค้นนะฮะการตัดการตรวจค้นบุคคลหรือรถนะฮะ มาตราเก้าสิบสามนะครับมาตราเก้าสิบสามการตรวจค้นนะครับ อันดับแรกเลยนะครับอันดับแรกเลยก็ต้อง แสดงตนนะครับแสดงความบริสุทธิ์นะครับแสดง เหตุอันควรสงสัยหรือเหตุอันควรเชื่อก่อนนะครับ ก่อนที่จะทำการตรวจค้นนะครับ ไม่ใช่ว่าเรียกลงมาแล้วเนี่ยฮะไม่บอกอะไรเลยลูบๆคำๆอย่างเดียวเลยอ่ะดูให้ผมให้ดูพฤติกรรม ผมให้ดูพฤติกรรม ให้ดูการปฏิบัติหน้าที่นะครับของเจ้าหน้าที่สภ.บางแก้วนะครับจังหวัดสมุทรปราการนะครับ ดูแล้วกันว่าเขาทำกันแบบไหนนะครับการปฏิบัติหน้าที่เขาทำกันยังไง อ่านะครับ ให้ประชาชนยกมือค้นหมุน แต่ผมบอกเลยนะฮะไม่ได้แจ้งเหตุอันควรเชื่อหรือเหตุอันควรสงสัยใดๆทั้งสิ้นนะครับในการที่จะค้นเขานะครับ ก็คือว่าผมเดาว่ากลุ่มนี้น่าจะเป็น กรรมกรนะครับของกรรมกรก่อสร้างเนาะดูจากการแต่งตัวแล้ว ก็คือโบกเข้ามาแล้วค้นทั้งรถนะครับ โบกเข้ามาแล้วค้นทั้งรถเลยนะครับ ซูมนะฮะซูมได้เลยอ่าซูมให้ดูหน้าเจ้าหน้าที่ ดูการตรวจค้นสภ.บางแก้วเลียบด่วนฮะ เลียบด่วนบางนาตราดนะครับที่จะมุ่งหน้า ผมเมื่อกี้ผมออกมาจากโลตัสนะครับโลตัสบางแก้วผมจะมุ่งหน้าไปประเวศนะฮะ ผมเลี้ยวมาคือผมเห็นแล้วโอ้ยหดหูใจผมหดหูใจแล้ว แล้วผมก็บอกว่าเออท่านครับผมไม่ขอไลฟ์นะครับผมขอถามเฉยๆว่านี่คือจุดอะไร ตะคอกใส่ผม แต่พอสอ่าไม่จบไม่จบเรียกลงมาใหม่ไม่จบอ่ะ เรียกลงมาใหม่ไม่จบ อ่าท่านนี้ร้อยเอกฮะท่านนี้ร้อยเอกนะครับ อ่าที่ใส่หมวกดำนั้นจ่านะฮะใส่หมวกดำนั้นจ่านะครับ อันนี้คือการจะตรวจค้นรถครับนะฮะการจะตรวจค้นรถนะฮะ การจะตรวจค้นรถจะต้องแจ้งก่อนนะฮะแจ้งเขาก่อนว่า มาตราเก้าสิบสามนะฮะมาตราเก้าสิบสามนะฟังนะฮะมาตราเก้าสิบสามก่อนจะตรวจค้นรถต้องแสดงความเอ่อ ต้องบอกก่อนว่าสงสัยอะไรนะครับ มีเหตุอันควรเชื่ออะไรถึงจะค้นได้นะครับ ก็เมื่อกี้เอ่อค้นรถแล้วนะค้นตัวแล้วแต่ไม่จบนะฮะค้นตัวแล้วแต่ไม่จบ ซูมเดี๋ยวมันจะได้ภาพไม่เต็มฮะเอาไกลๆแล้วกันไกลๆแล้วกันนะครับ เห็นไหมฮะ ถนนก็แคบนะครับถนนแคบแต่ท่านก็ยังพากันมาเนี่ย เชื่อไหมถ้าผมไม่อยู่จะมีอะไรมากกว่านี้เชื่อไหมครับ เนี่ยการตรวจค้นนะฮะการตรวจค้น อันนี้คือผิดหลักนะฮะผมบอกเลยว่าผิดหลักการตรวจค้นนะฮะ จะต้องให้ค้นคนทีละคนนะฮะค้นทีละคนแล้วเจ้าของรถจะต้อง คอยยืนดูแต่นี่ฝั่งนึงใช่ไหมฝั่งนั้นอะ ไปค้นแต่ไม่มีเจ้าของรถยืนดูนะฮะดูนะฮะ ฝั่งนี้ถูกต้องแล้วค้นฝั่งนี้แล้วเจ้าของรถยืนคุยแต่ฝั่งนั้นนะฮะดูสิ เจ้าหน้าที่เข้าไปค้นในรถเขานะครับแต่ไม่มีเจ้าของรถคอยยืนดูเห็นไหมฮะ เห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยที่ผมชี้เนี่ยเนี่ยครับ เขาไปค้นแต่ไม่มีเจ้าของรถยืนดูในเหตุการณ์ในการค้น แต่ฝั่งนี้ถูกต้องอ่ะฝั่งนี้ผมให้ความถูกต้องเลยแต่ฝั่งนี้ไม่ถูกต้องนะคอยดูแล้วกัน นะครับ คือการตรวจค้นมันต้องแสดงความบริสุทธิ์ใจของเจ้าหน้าที่ก่อนนะฮะไม่ใช่ว่าท่านจะลุมลุมลุมอย่างนี้เลยไม่ได้นะครับมันไม่ได้มันไม่ใช่นะ ก็คันเดียวจะใช้เจ้าหน้าที่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้านาย รถคันนี้คันเดียวใช้นะใช้เจ้าหน้าที่เก้านายในการที่จะมาสอบถามหรือว่าตรวจค้นนะครับ ผมไม่รู้ผมไม่รู้ว่าคำศัพท์นั้นคืออะไรผมไม่รู้นะ ผมไม่รู้ว่าคำศัพท์นั้นคืออะไร ครับผมใช่ครับพี่ซีขอบคุณครับ ก็น่าอ่าน่าจะมีปัญหานะครับผมว่าน่าจะมีปัญหานะครับสภ.บางแก้วครับสภ.บางแก้ว ผมให้ดูวิธีการปฏิบัติหน้าที่นะครับผมให้ดูวิธีการปฏิบัติหน้าที่ ว่าเจ้าหน้าที่เขาปฏิบัติหน้าที่กันยังไงทำกันแบบไหนนะครับ ใช่ครับ การตรวจค้นมันใช่อยู่แล้วนะครับ อ่าอันนี้น่าจะมีปัญหานะครับ น่าจะมีปัญหาแหละครับ เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวผมตามเรื่องให้เดี๋ยวผมตามเรื่องให้ไม่ต้องห่วงนะครับ เดี๋ยวผมไปเกะกะเจ้าหน้าที่เขานะครับผมหลีกทางให้ดีกว่านะครับ เกะกะเจ้าหน้าที่เขาผมหลีกทางให้ดีกว่าอ่ะ วิธีการเก็บอุปกรณ์เก็บกลวยนะครับก็ดูเอา อันนี้เขาเรียกอะไรฮะ อันนี้เขาเรียกแท่งไอติมไหม เนี่ยเขาเรียกแท่งไอติมไหมฮะ หรือว่าใครท้อง ใครท้องแล้วมาตรวจตรวจท้องตรงนี้ น่าจะใช่นะ นี่ฮะ ผมว่าน่าจะมีใครท้องแล้วมาตรวจครรภ์ตรงนี้มากกว่านะครับ เห็นหลายอันอยู่เห็นหลายอันอยู่ <laughs> ก็ให้ดูการปฏิบัติหน้าที่ครับ ก็ดูดูดูเอานะครับดูเอา ผมไม่ได้ขัดขวางผมไม่ได้ขัดขวางผมแค่นำนำดูนำมาเสนอนะครับ เพราะว่าการที่เรามาพูดคุยกับเจ้าหน้าที่แล้วถ้าท่านพูดคุยแบบเป็นมิตรเราก็เป็นมิตรแต่ถ้าท่านไม่เป็นมิตรเราก็ขอนำเสนอนะครับสภ.บางแก้วส่งเข้าประกวดครับ นะ อ่าท่านนี้ร้อยเอกนะครับท่านนี้ร้อยเอก ร้อยเอกก็อ่า ก็จะมีอ่าสิบสิบโท นะสิบโท ส่วนท่านนี้ไม่ทราบฮะยศยศอยู่ฝั่งนู้นไม่ทราบนะครับ ไม่ทราบนะ ก็น่าจะมีปัญหาเดี๋ยวผมเข้าไปสอบถามได้นะครับไม่เป็นไร ตรงนี้เหรอฮะได้ได้อ่ะ นะฮะ อ๋อตั้งประจำเหรอครับโอ้ ผมไม่รู้ผมเพิ่งมาวันแรกผมไม่รู้ ถ้าตั้งประจำเดี๋ยวผมก็จะมาประจำนะครับตั้งประจำผมก็จะมาประจำนะฮะ คนนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็นจ่านะฮะคนนี้จ่านะครับ อ่าคนนี้ร้อยเอกนะร้อยเอก ร้อยเอก เดี๋ยวผมสอบถามก่อน สอบถามก่อน เออพี่เมื่อกี้โดนอะไร เขาให้ไปทำอะไร
ไปเลยไม่ต้องคุยพี่
ฮะ ตรวจเยี่ยว เขาให้ไปตรวจไหม ให้ไปตรวจเหรอ ให้ไปตรวจที่ไหน
เดี๋ยวเขาเข้าลงพัก ขับเก็บรถ
อันนี้มาไล่ผมหนีนะ อ๋อเดี๋ยวผมขี่ตามไปพี่ไม่ต้องห่วงผมขี่ตามไป เดี๋ยวผมจะขี่ตามรถคันนี้ไปนะฮะตามรถคันนี้ไปเพราะว่าเขาบอกว่าจะพาเอ่อจะพารถคันนี้ไปตรวจเยี่ยวนะครับ ผมอยากรู้เหมือนกันแหละว่าใครมีบัตรปปสนะครับใครมีบัตรปสองสีเหลือง นะฮะ ไม่ใช่ว่าเป็นเจ้าหน้าที่แล้วจะตรวจยังไงก็ได้ไม่ใช่ครับ เมื่อกี้บอกว่ามายุ่งเฮียอะไร นี่คือคำพูดเจ้าหน้าที่สภ.บางแก้ว นะครับ เขาบอกว่ามายุ่งเฮียอะไรโอ้โห อ๋ออันนี้พันพันโทท่านครับ
ผมไม่คุยครับ
ไม่คุยเนาะท่านพันโทนะครับ
ครับ
พันโทประจำสภ.บางแก้วนะครับ เมื่อกี้ลูกน้องท่านนะครับตะโกนใส่ผมว่ามายุ่งเฮียอะไรแต่ท่านก็ไม่ ไม่ขอพูดอะไรนะครับก็แสดงว่าท่านสนับสนุนลูกน้องท่านให้พูดจากับประชาชนแบบนี้เนาะ นะครับตามนี้เนาะ ก็อันนี้ก็เป็น รถที่ท่านเอามา ปฏิบัติหน้าที่นะครับรถที่ท่านเอามาปฏิบัติหน้าที่นะ เอ่ออันนี้พันโทนะครับพันโทสภ.บางแก้วนะครับ คนเมื่อกี้ที่ไปนะครับ รถกระบะที่ไปเมื่อกี้ เจ้าหน้าที่บอกว่าจะพาไปตรวจเยี่ยวนะเดี๋ยวผมตามไปถ้าผมตามทันนะเดี๋ยวผมตามไป เพราะว่าผมอยู่แล้วมันตรวจเยี่ยวไม่ได้ไง ผมอยู่แล้วมันตรวจเยี่ยวไม่ได้ ก็เลยต้องพาหนี เดี๋ยวผมขอจบไลฟ์สดเพียงนี้ก่อนเดี๋ยวผมขับรถเดี๋ยวเขาจะหาว่าผมขับรถแล้วใช้โทรศัพท์มือถือนะเดี๋ยวผมจะตามไปนะถ้าทันแล้วผมจะไลฟ์สดให้ดูใหม่คลิปนี้ขอจบเป็นแค่นี้นะครับ ใครที่มาสมทบทันก็สภ.บางแก้วนะครับสภ.บางแก้ว นะสภ.บางแก้วติดตามมาได้เลยขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ แจ็คแซ่ล้อฮะนักรบด่านเถื่อนขอบคุณครับ